อ่ะผมพิสูจน์จากอะไรครับพิสูจน์จากมะพร้าวที่ปลูก นะครับซึ่งมะพร้าวเนี่ยโตช้ามาก ถ้าวัดจากการปลูกในดินดีแบบอื่นนะอันนี้ประเด็นคือมันเป็นดินดินลูกรังไงดินดาน โตได้ขนาดนี้ผมภูมิใจแล้วนะอ่าครับนี่เพื่อนๆดูครับ นี่มะพร้าวต้นนี้ สองปี โตช้ามากครับนี่มะพร้าวน้ำหอมนะฮะ มะพร้าวน้ำหอมไม่รู้น้ำหอมพันธุ์อะไรนะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า พี่ๆเขาให้พันธุ์มาตอนที่เริ่มปลูกนะครับก็รับหมดเลยนะครับปลูกคละกันไปไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างถ้าเกิดว่า บอกผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่ามะพร้าวต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรนะฮะช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมจะได้จดแล้วก็บันทึกไว้นะครับอ่ะอันนี้ก็เห็นไหมครับมันโตช้านะครับขนาด ขนาดปรุงดิน นี่ครับ เห็นไหมฮะอินทรีย์วัตถุ